เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวอาจารย์ลองให้อาจารย์ปานลองเล่าเรื่องของเราเข้าไปทำอะไร มีจำนวนนักศึกษากี่คนจำนวนนักเรียนกี่คนที่ไหนยังไงบ้างนะครับผม
ค่ะในส่วนของการดำเนินงานการวิจัยของเราเองนะคะเราก็กลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยอยู่ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะจำนวน1ห้องเรียนนะคะ35คนด้วยกันอันนี้โรงเรียนที่เรา ได้เข้าไปอบรมไปเทรนให้กับนักเรียนนะคะก็คือโรงเรียนวัดสแกงามค่ะก็คือตามรูปด้านบนนี้เลยนะคะอยู่ที่เขตบางขุนเทียนจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะในส่วนของเครื่องมือนะคะที่เรานำมาใช้ในการที่เราอบรมให้กับนักเรียนนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือแผนการสอนค่ะ หรือ lesson plan นะคะตรงนี้เราจะต้องมีการเขียนแผนก่อนว่าเราจะสอนอะไรนักเรียนนะคะตรงตามวัตถุประสงค์ไหมตามตัวชี้วัดแล้วก็มี กิจกรรมการเรียนการสอนที่เราต้องการที่จะพัฒนานักเรียนค่ะ อันดับที่2นะคะก็คือ email writing test ค่ะที่เราแบ่งเป็น pre-test กับ post-test ให้เด็กๆเนี่ยได้ลองทำค่ะเขาจะได้รู้ตัวเองนะคะว่าเขาทำได้ไหม แล้วก็หลังจากที่ post test นั้นเป็นอย่างไรโดยที่เราจะให้เด็กๆได้ใช้ Google Translate ค่ะคือให้เขาใช้แบบเต็มที่ไปเลยนะคะแล้วเรามาดูกัน จาก คะแนน post test นะคะและสุดท้ายค่ะลำดับที่3นะคะเราจะให้นักเรียนนะคะทำแบบสอบถามวัดความพึงพอใจค่ะว่าหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเขารู้สึกว่า ที่เรามาเทรนเนี่ย Google Translate เนี่ยมันช่วยเขาเขียนภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ Google Translate ง่ายๆเลยค่ะอาจารย์ มีเป็นประโยคพื้นฐานค่ะที่แน่ๆเลยคือมันจะต้องเขียนให้ถูกตามหลักไวยากรณ์ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วก็คือสิ่งที่เราเข้าไป ให้ความรู้กับเด็กๆนะครับแชร์ประสบการณ์ก็คือเราต้องบอกว่าภาษาไทยเราเป็นเจ้าของภาษาไทยเราสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างสละสลวยมีความซับซ้อนแต่ในขณะเดียวกันเราเองเป็นผู้เรียนภาษาอังกฤษดังนั้นภาษาอังกฤษของเราอาจจะยังไม่ได้ซับซ้อนเท่ากับภาษาไทยเวลาที่จะใช้เครื่องมือ Google Translate นี้เราก็ควรที่จะใช้ภาษาไทยที่ง่ายๆไม่ยากเป็นประธานกริยาแล้วก็กรรมใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีอีกเรื่องนึงก็คือว่า
ค่ะ
เราจะรู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเมื่อจบประโยคแล้วก็จะตามด้วย
จุด full stop ค่ะ
จุด full stop พอจุด full stop เสร็จปุ๊บเราต้องกดเคาะหนึ่งครั้งก็คือกด space ใช่ไหมครับ
space ค่ะเว้นวรรค
แต่ภาษาไทยมีจุด full stop ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
question mark มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีและภาษาไทยก็จะเป็นประโยคยาวๆนั่นเองใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อเราเอาประโยคภาษาไทยเข้าไปใส่ใน Google Translate โอกาสที่จะผิดพลาด มีเยอะมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราไป train ให้กับผู้เรียนได้เห็นภาพ โดยการ train ในที่นี้เนี่ยเราก็จะมีตัวอย่างให้ผู้เรียนได้ดูเยอะมากๆเลย ได้ลองใช้จริงด้วยว่าไหนลองเขียนประโยคยาวๆซิแล้วหน้าตาออกมาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ ผู้เรียนของเรานะครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ไปดูนะคะ วิธีการใช้ของเขา เอ๊ะ เขาใช้ยังไง เขาถูกไหม หลังจากนั้นนะคะ เขาก็พอเขาได้ train มาปุ๊บ เขาก็จะเริ่มแล้วค่ะว่า อ๋อGoogle Translate เป็น AI นะ เขาไม่ใช่มนุษย์ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะคิดต่อเราได้เลยค่ะว่า เอ้ย เราต้องการแบบนี้นะ ถ้าเราต้องการให้เขาอยาก ผลออกมาเป็นอย่างไร เราจะต้องมีการ บอกประโยคนะคะ ที่ชัดเจนรัดกุมนะคะ สั้นกระชับได้ใจความ
โอเคครับ เราไปดูตัวอย่างนี้กันเลยครับผมถ้าทุกคนทุกท่านที่มองอยู่นะครับ จะเห็นที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะมี 4 ประโยคใช่ไหมครับจะเรียกว่าเป็น4ประโยคก็ได้นะครับ ก็คือ เมื่อวานเดินห้าง อยากให้ลองเทียบตัวบนสุดกับตัวล่างสุดเลยก็ได้ครับ จะเห็นชัดเจน เมื่อวานเดินห้าง รอเพื่อนไม่มาสักที เมื่อวานใครเดินห้าง เราเหรอ ก็ไปดูหนังเรื่องนึงเพลินๆ พอเพื่อนมาก็ไปกินข้าว สรุปเพื่อนมาปุ๊บ เพื่อนไปด้วยหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิคะ
เพื่อนไปด้วย หรือว่าพอเพื่อนมาปุ๊บ
หรือเราไปคนเดียว
เราไปคนเดียว เย็นเดินเล่น ได้เสื้อใหม่มาตัวนึง ใครได้ เพื่อนไปด้วย หรือไม่ได้ไป
เราได้หรือเปล่า
ครับผม เราก็จะเห็นว่าประโยคข้างบนเนี่ย มันมีการละอะไรไปมากเลยครับ
ละประธานค่ะ
ละประธานใช่ไหมครับ พอมาดูประโยคด้านไอตัวที่4ใช่ไหมครับ เมื่อวานผมนี่คือ I ใช่ไหมครับเดินรอเพื่อนที่ยังไม่มาสักที
ค่ะ
จบประโยคก็เลยเว้นวรรคใช่ไหมครับ
เว้นวรรคค่ะ
ผม เลยไปดูหนังหนึ่งเรื่องเพลินๆอ๋อโอเค เพื่อนยังไม่มาเนาะเลยไปดูหนัง พอเพื่อนมาเราคำว่าเราในที่นี้คือสรุปเราไปด้วยกันไหมครับ
ไปค่ะ
ไปด้วยกันแล้วเนาะ
ค่ะ
เราทั้งสองเนี่ยก็ไปทานข้าวเย็นกันนะครับ นอกจากทานข้าวเย็นเราเดินเล่น และผมได้ซื้อเพื่อนไม่ได้ซื้อแต่เป็นตัวผมที่ซื้อนั่นเองใช่ไหมฮะ
สรุปแล้วผมได้เสื้อตัวใหม่นะคะ โอเค
นั่นเอง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าเราดูตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์ดีๆแล้ว มันก็จะเหมือนกับมันเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ แต่จริงๆมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ